ปิดไว้หน่อยลูก
อ่ะสวัสดีครับพบกับช่องรัชนีมาแชร์นะครับ
มาที่นี่ครั้งนี้ครั้งที่สอง
ตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์สมชายนะ กลับมาอีกครั้งนะครับ เป็นงวดที่ สี่ร้อย
ได้ใคร
สอง ติดๆนะครับ หลังจากที่รับโชคจาก หลักกิโลนำโชคเรานะงวดนี้จะแก้บนด้วยอะไร มีลุ้นนะครับ ได้ยินข่าวว่าจะกระโดดน้ำด้วยนะ มาดูกันว่าจะกระโดดจริงไหม รอลุ้นเลขกับอาจารย์สมชายในงวดต่อไปด้วยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง สมันตาจักรวาเลสุอัตรากัจฉปเดวตาสัทธัมมังมุนิราช
ไหนไปแล้ว
อ่ะหลังจากที่บอกมาแล้วนะว่าจะทำอะไรมั่งก็ อาจารย์สมชายผู้ซึ่งสูบสี่ร้อยกว่างวดนะกำลัง
ขับรถตามไป
อขอเลขเด็ดจาก
ตา
ศาลตะเซตะจันยายมีนะครับอ่ะสักครู่น่าจะเป็นการร้องเพลงนะร้องเพลงก่อนเลยเรามาดูงวดต่อนะครับว่างวดนี้ อาจารย์สมชายจะให้เลขไหนมั่งเอาไปลุ้นกันครับ
ก็ ทำบุญอื่นให้ทายถูก วันนี้ถ้าถูกเยอะๆ จะใครว่าการจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็ จัดให้ใหญ่เลย สถานที่อยู่อาศัย คงหลังคา นี่ก็จะ อาจจะมีดนตรีดนตรีอะไรที่ดังๆใครผมถูก หกเจ็ดล้านหรือสิบสองล้านห้าสามสิบล้านแล้วแต่ ทำให้ยิ่งใหญ่ไปเรื่อยๆ ก็อาศัยบารมีตาขยาย ให้ เอฟ ซี ติดตามช่อง
อ่ะหลังจากนี้นะครับคุณ อาจารย์สมชายนะครับจะนำเงินนะครับไปให้ตาเซตาจันยายมีนะครับคนละ หนึ่งร้อยบาทเนาะหนึ่งละหนึ่งร้อยบาทคนละหนึ่งร้อยบาทหลังจากนั้นมีใครจะได้เพิ่มไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ อ่ะต่อจากนี้ไปนะครับเราจะได้ยินเสียงบทเพลงจากอาจารย์สมชาย
เลข
จะร้องเพลงอะไรเป็นเพลงแรก
จำได้แปดสี่ห้ากับสองห้า
เดี๋ยวไปฟังกันครับ นะก่อนที่จะไปฟังเพลงเนาะมารอจุดธูปนะครับจุดธูป อ่าจุดธูปเลขมงคลก่อนดีกว่าเนาะจุดธูปก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปฟังเพลงกันนะครับเนาะ อ่ะมานะครับสักครู่เราจะได้ฟังเสียงบทเพลงจากอาจารย์สมชายนะจะร้องเพลงอะไรเป็นอันดับแรก มาฟังกันครับ พร้อมแล้วกับบทเพลงของอาจารย์สมชาย
ได้มาพบคนงาม ชื่อสาวแลโอ้สาวแลบ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น สุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแลบ้านนา เจ้าสวยเดิน ดังพระจันทร์วันเพ็ญ เราเปล่งสีให้เขาฝากฮักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและ เห็นใจ ไอ้นี่จากบ้านนา มาหาน้อง หวังประคองความฮัก ให้สดใส
สมัครเป็นหางเครื่องวันนี้
ย่านแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ ที่ว่าอยากจนคนบ่มีเงิ
หางเครื่องนี่
น จะหาเงินทองมาขอแต่ง ถ้าดองแพงอายพร้อมจะไปขอ คอยน้องคนดีตั้งตารอน้องจงรอวันนั้น วันวิวา สาธุระวังใจ
อ่ะหลังจากร้องเพลงจบแล้วนะครับมาดูอาจารย์สมชายจับลูกปิงปองนะ มาดูที่ว่าจะได้เลขตัวไหนมั่งอ่ะมาดูกันครับ มาลุ้นกันลูกแรกที่อาจารย์สมชายได้ขึ้นมาคือเลข
สี่ครับ
สี่
สี่ สี่ครับ
นะสี่สี่มาก่อนนะครับสี่สี่ สี่แล้วก็ ตัวต่อไป เลข
มาแล้วนะครับอันนี้
เลขอะไรลุ้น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 เลข สาม นะครับสาม
ครับ
สามสาม เลขสาม อ่ะเรียงดีๆเรียงดีๆหน่อย สี่สามตัวที่สามจะเป็นเลขอะไร
ร้อย
อย่าบอกนะเลขห้า นั่น เลขห้าจริงๆเลย
ห้าโอ้
นะครับเลขห้าเลขห้า
สี่สามห้าสามสี่ห้า
สี่สามห้าโอ้อะ
สี่สามห้า
มาดูตัวต่อไปเลยดีกว่า เอาอีกสองตัวนะครับ
ตัวเลยก็ได้อาจารย์
อีกสองตัวจะเป็นเลขอะไร
ครับผมอันนี้สี่สามสอง สี่สามสองบ่
อ่ะมาลุ้น
สี่สาม
ลูกปิงปองอีกสองตัวสุดท้าย อาจารย์สมชายจะจับได้ตัวไหน
สองตัว
เป็นเลข ห้า
ห้าอีก
ห้านะครับเลขห้า เลขห้า ตัวที่สอง เลขสองตัวจะเป็นเลข
สาม
สามนะเลขสามนะครับเลขสาม อ่ะนะครับเป็นเลขสาม
เมื่อกี้สี่สามห้า
อันนี้ก็ได้ห้าสาม
ได้ห้าสามอีกแล้วครับ
สี่สามห้านี่ได้ห้าสาม
ตัวก็ได้ห้าสาม
เลขทูบ
ค่ะเลขทูบ
เลขทูบอะไรนะ
เลขทูบค่ะ
ยาเลขทูบอะไรนะ
สี่สามสอง
สี่สามสอง
แต่มันจางแล้วข้างบน
สี่สามสอง
เหลือสามสอง
เลขทูบก็ออกมาแล้วนะครับแต่เลขทูบค่อนข้างจะไม่ชัดนะครับแต่จากคำยืนยันของอาจารย์ สมชายก็คือเลขที่น่าจะเป็นไปได้คือ
เก้าเก้า
เลขสองชัดสุดเนาะสี่ สามสองนะครับเป็นสี่สามสอง นะครับเลขทูบที่จุดเอาไว้ก่อนจะจับลูกปิงปองแล้วก็ก่อนร้องเพลงนะเป็นเลข สี่สามศูนย์นะครับเด้อ
เสียงเซียมซีตัวแรกเป็นเก้าใช่ไหม
ศูนย์
แล้วเราก็มาดูเลข เสี่ยงเซียมซีอีกนะครับจะได้เลขอะไรนะมาลุ้นกันครับได้เลขอะไรบ้างเอ่ยไปดูนะครับ เลขที่ได้มาก็คือ เก้า นะครับเก้า เก้าก่อน อ่ะเป็นเลขเซียมซีที่ได้มาคือเก้า ศูนย์
ศูนย์อีกแล้วนะครับ
เก้าเก้าแล้วก็เก้าแล้วก็มาศูนย์ แล้วก็ เลขต่อไป คือเลข ศูนย์นะครับเป็นเลขศูนย์อีก ก็มีเลขที่ได้มา ทั้งหมด
หนึ่งนะครับ
สรุปเลขเซียมซีที่อาจารย์สมชายได้คือเก้าศูนย์ศูนย์แล้วก็ สองตัวคือศูนย์หนึ่งนะครับเนี่ย ไปลุ้นกันต่อจะปล่อยเลขไหนอีกนะมาดูกันต่อครับ นะครับมาสรุปเลขอาจารย์ สมชายอีกครั้งนะครับเป็นเลขที่เลขปิงปองคือสี่ สาม ห้า แล้วก็สามแล้วก็ห้า สามนะครับเลขทูบสี่ สาม สองนะครับเลขเซียมซีก็เก้า ศูนย์ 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 หนึ่งนะครับแล้วก็เลข เจ็ด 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 สี่นะ ประมาณนี้นะครับเด้อเลขของอาจารย์ สมชาย นะงวดนี้จะเข้าไหมมาลุ้นกันเด้อ เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์สมชายกำลังจะไปทำอะไรที่บ่อน้ำตรงที่อาจารย์ ป้อมเคยลงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ อาจารย์สมชาย จะกระโดดน้ำจริงไหม หรือจะกระโดดจริงๆเอารอก่อนรอก่อน เอาแล้วไงครับจะกระโดดน้ำจริงๆแล้วครับจะกระโดดหรือจะ เดินลงไปโอ้โหเดินลงไปครับไม่กระโดดนะครับไม่กระโดด ค่อนข้างจะกลัวหรือเปล่าเนาะลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วโอ้ย นั่นไงกระโดดแล้วนะครับ เอานี่งวดนี้งวดนี้นะครับอาจารย์สมชายกระโดดน้ำอีกครั้ง นะ ตอนนี้มีคนกระโดดน้ำทั้งหมดสามคนนะครับอาจารย์ป้อม แล้วก็อาจารย์แมวนะครับแล้วก็มาอาจารย์สมชายนะครับคนที่สามกระโดดลงไปนี้ครับ อืมอ่ะ ประมาณนี้นะครับเด้อ เที่ยวหน้าถ้าถูกอีกนะเที่ยวหน้าถ้าถูกอีกก็คงจะต้องได้กระโดดอีกมั้งเนาะนะ อ่ะนี่ไม่ได้กระโดดนะครับนี่เดินลงไปเด้อครับเด้อ
มาด้วยความ ชุ่มฉ่ำนะครับ
สนุกสนานกันไปครับก็ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ